ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชม ทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปถัดไปนะครับจากหาหน่อไม้แล้วนะครับ ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป ตกปลาหรือตั้งเหนือห้องจอมป่านะครับ อันนี้เอากันไม้ไผ่มานะครับ จะลองมาเช็คขอก่อนว่าในคลองมันมันจะกินหรือบ่กินนะครับว่าบ่ได้มาจอมเมินแล้วนะครับ เพราะว่ามาจอมทุกทีก็ได้ไปสองตัวสามตัวนะครับ พอดีไส้เดือนซื้อไว้ สองสามติดแล้วมันยังอยู่นะครับบ่ตาย เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ ตายแล้วยังกับบ่ฮู้นะครับ มามาเราติดตามชมนะครับ เดี๋ยวจะได้บทได้มาลองพอกันนะครับ บ่ได้มาตกเหมือนแล้วนะครับ แต่มาบ่กินก็เลยบ่ตกนะครับ หลุด หลุด ไส้เดือนซื้อมาเป็นนักนะครับติดแล้ว ติดสองติดแล้วนะครับ พอขังไว้ ไส้เดือนเหลืออยู่สองตัว ตายหมดนะครับ คนขายบอกว่าไอเอาไว้นานๆได้เอาข้าวสวย ใส่ไว้ มันจะไม่ตาย เหลืออยู่สองตัว เดี๋ยวจอมเล่นสักกำกันนะครับ เดี๋ยวไส้เดือนหมดเดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ น้ำน้ำแห้งลงหนักเลยนะครับ น่าจะไอ้สูบน้ำเข้านาด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฮอเล่นสักกำ บนได้ก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับมาลองลองเล่นๆพอนะครับอาจีเอต้องรอฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวในมาตกมันจะม่วนนะครับมีห่มกระมงก็ไหม้แล้วก็ลมหนาวเย็นๆนะครับม่วนนะครับมานั่งเล่นเนี่ยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มาเนี่ย มันชื้นนะครับแล้วก็แหมย่างยุงมันหลายนะครับยุงนัก ถ้ามันมียากันยุงมานี่ตายขนาดฉีดยากันยุงเอาไปอยู่นะครับมันเป็นปลานะครับ ปลามันหกนะครับ นะครับ ปลาหก ยากันยุงเอาไปอยู่นะครับ ว่าแล้วจะได้ ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วแบบพี่น้อง ไส้เดือนมีสองตัวเหมือนรอบผมแล้วนะครับได้ปลาดุกนานะครับเนี่ย ปลาดุกนานะครับแม่ปลาดุกเลี้ยงนะครับ พอแล้วก็ไส้เดือนตัวเดียวได้ปลาดุกสองตัวได้ไส้เดือนสองตัวเอากัน จะได้เห็นบ่ ปลาดุกนานะครับแม่ปลาดุกเลี้ยงนะครับ ปลาดุกนาตัวมันจะเหลืองๆแล้วก็ไอ้ปากมันน้อยเดียวนะครับ นี่บ่ได้ปล่อยนะครับป่าบ่ได้ปล่อยป่าธรรมชาตินะครับป่าในนานะครับ ได้หัวปีไปแกงด้วยนะครับ ห่อนแต่ห่อนว่ะ ครับ นี่ก็ใจกันไม้ไผ่นะครับ จอมนะครับไส้เดือนมีอยู่สองตัว ทำเวลานะครับเดี๋ยวเอาเบ็ดฝรั่งตกปรากฏนะครับเกี่ยวไส้เดือนลงไปหลังนะครับ ดูกันมันจะได้ไหม นี่ปลาดุกนานะครับไส้งามๆนะครับ โอ้ได้มาสองตัวนี่ไปแกง แกงใส่ปูนนะครับ ไข่ลำ ยังตึงไว้ก่อน มันจะกระโดดกระโดดออกแต่ยุ่ง ซ้ำได้กิน ตึงไว้ อันนี้ก็ในสวนนะครับร่มรื่นเท่านะครับ ห่มก็มึงก็ไม่นะครับ ห่มแต่นะครับแต่ห้อนเอานะครับยิ่ง ไปออกตากแดดมันก็อยู่บ่ห้อนเต้นะครับเตี้ยไปนั่งจอมประกดตากแดด กลางแดดก็บ่เหงื่อบ่ออกเลย เสียเปียกหมดนะครับห้อน เล่นๆสักคำ น้ำแห้งนักเขาสูบน้ำเข้านานะครับ ไอ้โอ้โหยาที่เขาพ่นนาเข้านะครับลงมาในคลองแล้วนะครับ เพราะน้ำมัน สีมันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวนะครับฤดูหนาวนะครับถึงจะม่วนนะครับที่นี่นะครับ แต่ฤดูหนาวก็มักคุติดนะครับ มันบ่อชื่นยุงบ่นักเอ้นะครับอันนี้มันหน้าฝนยุงนักนะครับ ขอน้ำในห้องสวนตะกำกัน เปิดน้ำใส่เข้ามา โย เสียงอะไรแซ่บๆ มาคนเดียวผ่านๆนู้นนะครับ เสียงอะไรแซ่บๆ เปผูกไว้ก็บ่ได้มานอนสักเดียว เหยียบพวกนะครับ โอ้มันหล่น มันหล่นให้มูเอาไปแล้วนะครับ โอ้นี่มันลอยจากไอ้ <coughs> ของข้างนอกเพิ่นเข้ามานะครับได้เต็มเลยนะครับนี่ ปกคลุมหมดนะครับ โมโหมันจะตายก็นะครับ ถ้าบ่ตายคุ้มที่ ปื้นน้ำนี่ไอ้ มันจะเสียก็โมโหนะครับ เลาะเลาะเลาะเล่นเป็น ธรรมชาติ ออก ปลาดุกมันมีนะครับปลาดุกนานะครับก่อนก็เคยจำได้นะครับนับมันก็หาย ครับก็นั่งเฝ้าเบ็ดอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็เลาะแอวเลาะสวนเลาะอย่างดู ว่ามันมีอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างมีไอ้ผิดปกติก็นะครับก็ไล่เดินเล่นเล่นนะครับพักผ่อนไปนะครับมันหยุดนะครับเป็นการพักผ่อนไปในตัวนะครับ ก็ ถ้าจอมก็ได้ไอ้ปลาดุกไปตัวนะครับดีมีไส้เดือนอยู่สองตัว ได้ปลาดุกไปตัวนึงก็คุ้มแล้วนะครับ ก็ ฝนฝนลงเม็ดนะครับ ครับกับผมมีอย่างนะครับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับก็วันนี้ขอฝากคลิปที่สองนะครับจากหาหน่อไม้เซ็ตกับมาจอมป่าเล่นๆในห้องสวนดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักน้อยนะครับรอหมดฤดูฝนนะครับเดี๋ยวมาจอมป่า นิ้นไปอย่างมาให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้คนพลัดถิ่นหากินหลังคันจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับบ๊ายบายครับ ฝนตกครับ เตะกันเด้อครับ ฝนลงเม็ดนักเลยครับ นะครับบ๊ายบาย